เจ้าเย็นห้าถ้วยบ่นะ
ไม่ติ้ว บ่เราเสียลำเสียม
แม่น ประเทศดำเสียมก่อน
ติดติดมือได้บ่เถิดเด้
เราเป็นห่วงเมียเราแห้งบ่เทิดนะ
อย่ามัน
รอถ่ายตั้งแต่เมื่อวานนี่ป่านนี้ยังบ่มาจ้อย
ซอซออีกเฮ้ยพี่น้องเนาะโอ้
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากสู้ๆบ่เทิดเอ้ย
เบิ่งอัน
ปลากับผู้พี่น้องเลย
ป่าก็
ได้บ่ได้ปิ้งกินนะยัง
เริ่มเน่าแล้วเนาะ
ยังบ่ทันปิ้งได้หยังช้ำบ่เทิดเป็นไดคือบ่
ชุมไผ่ชุม
คือบ่เอาไม้มาปิ้งบ่เทิด
เอาบ่ชุมกันนะชุมปิ้งปิ้งปิ้งปลาปิ้งกบเนี่ยฮะ
เขาเลยว่า
มันก็คอยสาธิตลอง
นอนรับกอกกอก
ลองแล้วบ่ดิดิ
ลอง
<laughs> ลองเรียบร้อย
ลองแล้วเทิดชดก้อนฮอดเจ้าของ
<laughs>
เฮ้ย
ปลาโตเสียงโกนกึก
ไม่เทิดพื้นแล้วบัดนี้
เนาะ
แต่น่ะ
เฮ้ย
ตู้กำไพที่เฮ็ดรูปขาวดำนะ
แบบไร
อ้าว
โอ้โห
บ่าววัดแย่แล้ว
เออ
เป็นถูกขาวดำเหรอ
หมอน
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้พ่อน้องแฝดก็อยู่ครับบ่าวเทิดหรือว่าไอเทิดพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้ก็คือซื้อศาสตร์กับข้าวเจ้าและก็เสียมไม้เพิ่นพี่น้องเนาะก็คือทางด้านหมอหรือว่าเครื่องครัวเครื่องหยังนี่ได้ยินอันผู้ใหญ่ทางอันนั้นแหละพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนบ่าวบอดว่าเพิ่นสิซื้อเข้ามาเนาะพี่น้องเอ้ยพอน้องแฝดก็เลยบ่พาซื้อพี่น้องเนาะเพราะว่ากะสิเก็บงบตัวนี้ไว้เฮ็ดตัวอื่นนั่นแหละไว้อ่าเฮ็ดกระตูบกระต๊อบกระแทบนั่นแหละพี่น้องเนาะเก็บไว้เฮ็ดตัวอื่นนั่นนะแม่นอยู่แต่ว่างบก็พออยู่ดอกอันเฮาก็เก็บไว้เฮ็ดตัวอื่นนั่นนะพี่น้องเนาะในเมื่อเพิ่นสิเข้ามาสมทบว่าซั่นเนาะพี่น้องถ้าว่าบ่ได้อีหลีมันขาดเดืออีหลีเฮาก็จั่งไปซื้อทยอยไปซื้ออีกพี่น้องตัวใดมันขาดตัวใดมันเฮาต้องใช้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะเราต้องเบิ่งก่อนลางเทื่อเราซื้อมาแล้วเพิ่นซื้อมาอีกก็มันซ้ำกันมันก็สิอันนั้นได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวทางพ่อน้องแฝดก็ยังบ่ทันได้คุยกับบ่าวแสนซ้ำถ้าว่าเพิ่นเข้ามาเพิ่นอาจสิติดต่อหาพี่น้องเนาะว่าขาดเดือนหยังแน่อันนี้ก็ได้เนาะเอาโอเคพี่น้องจังใดก็ไปติดตามรับชมนำกันเลยบ่เทิดเพิ่นก็อยู่ตูบอยู่หยังอยู่เป็นจังใดทางน้องอันทางสาวใบเพิ่นมาแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องทางบ่าวบอสไอ้ทางบ่าวเทิดแล้วก็บ่าวบอสบ่าวลิบ่าวคำไผเพิ่นก็นั่งโอ้นั่งลมอยู่พี่น้องเนาะไป โอ
ก็บ่ต้องออกไป้ชื่อเลย
ไปบดมาบดไปเจ้านะ
บ่แล้ว
บ่บอดลืมถ้วย
คอยรับปากว่าได้ต้องได้คอยบ่เป็นคนตัว
เลย แม่น
บ่เจ้าว่ามือนี่เจ้าว่าว่านนี่
เพราะคอยพาวเนาะ
แม่น
เผาแห้งแล้วเจ้านะ
โย่ยัน
โจดโจดเขาเดียวหลายกว่าปึ๊บ
ข้าวก็ข้อยก็บ่ได้ซื้อมาหลายเพราะว่าข้าวเจ้านี่สิประมาณประมาณโลนี่แหละเพราะว่ามื้ออื่นแล้วข้อยสิตักเอานำเพื่อนมาหั้นนะ
คอยฮอดปึ๊บเจ้าก็ฮอดปึ๊บ โอ้มือนี่สิตักเอามาหลายกว่านี้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแม่นสิตักเอาข้าวเหนียวมาจาก
บ่มีบนไว้ดอกพ่อแม่เด้
ฮะ
ลายกับมือมันไว้
แม่นถ้าเฮาหลายมันก็สิบ่มีบ่อนไว้บ่อนอันนั้นนะพี่น้อง
เพราะว่าฝนก็สิตกได้มืออื่นนี่ห่อข้าวประดับดิน
เพราะว่าห้อยตามละครัวละแคอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่อยากซื้ออิหยังมาหลายปานใดหั้นนะพี่น้อง
แม่คน
มันเบิดแล้วเราค่อยซื้อเข้ามาอีกหั้นนะ เนาะบ่เทิด สบายดีนะบ่เทิด
เจ้าเจ้าสบายดี
เอ้ยบ่เทิดต้องนบมือแล้วบ่เทิดได้สบายดี เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่เราต้องเฮ็ดงามๆเด้ นบมือสบายดีแบบนี้นะ
สบายดี
โอ้ยอันนี้ก็บ่แม่นบังคับเด้อบ่เทิดเด้อ แบบเราก็
มันเป็น
บอกด้วยว่าแนะนำหั้นนะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นผู้เพิ่น
มันเป็นกฎบ่
เฮ็ดได้จังได้ปลานี่
ช่วยเพิ่น อันนั้นเราแล้วเพิ่นก็เบิ่งอยู่
ฮะเฮ็ดได้คือได้ปลา
แต่มอง
ได้ตัวเดียวนี้
อืม
โอ้
แสนหนองนี่บ่
กบเป็นเช้าบ่มีอันคังบ่ลูกแพทย์
ฮะ
กบตายเบิดบ่มีบนขังในหอยที่ทุกอย่าง
โอ้ยบ่มีบ่อนขังซะ โอ้บ่เทิดได้กบหลายแท้นี่
กบเป็นโล อ๋อ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ใส่ทุกอย่างไว้ข้าวเดียวก็ตายแล้วกบเนาะ
นี่บ่เทิดเอ้ยเสียมกับสาดเด้อบ่เทิดเด้อ
มาเนี่ย
กับข้าวเจ้าพร้อมนะ
เอฟ ซี เพิ่นว่า คือบ่เห็นบ่าวเทิดกินข้าวจักเทื่อไปถ่ายคลิปยามใดก็
โอ้แม่นแม่นแม่นข้อยก็มีอยู่สองคอมเมนต์นะเพิ่นว่านะเดี๋ยวมื้อนี้นี่ ต้องกินข้าวนำบ่เทิดบ่
ต้องมีว่า
บ่แล้วให้เราให้เราต้มกินก็ได้เรา ออกไปกินข้างนอกก็ได้หั้นนะหรือว่านั่นๆก็ได้หรือว่าไผอยากก็กินนำเราก็กิน เนาะบ่เทิดเนาะ
กินนำกันแล้วเนาะหลายคนยังแซ่บว่า
จังแซ่บจังม่วนบ่
เออ
<laughs>
หลายคนจังแซบได้
เป็นไดบ่เทิดชาวใบเพิ่น อันได้ข้าวมาแล้วบ่เพิ่นสิมาแล้วบ่
ได้ข่าวว่าเขาเขาได้ยินว่าอยู่สว่างว่ะ
คือว่าบ่บอสว่าอยู่ บ้านจะว่างเนาะ
โอ้ ท่าสว่าง โอ
แต่ว่าอยู่ที่ใช่กะอยู่อยากไปเอามันแล้วทำเนี่ย
้ บ่เทิด
แต่มีรถมีรางไปเอานะ
เจ้าเอาไม้อันนี้มันบ่ติดมือได้อย่างมันน่ะ
เจ้ายืนห้างถ้วยบ่นะ
ไม้ติ้ว
แม่
บ่เราเสียลำเสียม
ส่งข้าว
จะเทียดำเสียมก่อน
ติดติดมือได้บ่เทิดเด้
เราเป็นห่วงเมียเราแห้งบ่เทิดนะ
อย่ามัน
รอถ่ายตั้งแต่เมื่อวานนี่ป่านนี้ยังบ่มาจ้อย
ส่งข้าว
เอาหน่อไม้ มันไผ
ซอๆอีก เข้าได้เสียมนี่ฮะบัดอันนั้นอันนั้น
ตั้งแต่เมื่อวานนี่ยังบ่เห็นมาเมียบ่เทิด
ใช้บ่าวจ้อย Channel นะพ่อลูกแพทย์
อ่า
ขึ้นในกระถาม
บ่ฮู้คือกันเด้บ่บ่เด้
เพิ่นสิมาบ่
ครับ
เพิ่นให้อยู่ว่าเจ้าบ่ชวนเพิ่น
คันว่าเห็นมันอยู่ในใช่ก็
เพิ่นว่าบ่
ให้ก็จะบอก
แม่นเจ้าก็
เว้าพื้นนะถ่ายคลิป
บอกมันแน่ว่า
เอ้อ เจ้าบอกแล้วบ่ว่าเถิด
คันว่าคนบอกเอาบอกมันมันไปจะชุดบอลมันอันนั้นพูดแล้วเนาะ
โอ้แม่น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 
บอลมันเคยไปไปแล้วใครอยู่ยังบ่หอดบ้าน
ไอ้เทิดนอนรับดีบ่ในนี่คืนนี่
เป็นไดบ่เถิด
อยู่บ่ได้นอนซ้ำ
นอนแล้วเนาะ
บ่มีไผ บ่มีไผมากวนบ่ บ่มีเนาะ หลับดี
อ่า
เออเด้อ ใช่เมื่อคืนนี่มีหมอนอยู่บ่ล่ะ
บ่มี
นอนเลย อ่าเด้อ
มุ้งก็ยังบ่ได้กางนะตั้งไฟไว้
มุ้งก็บ่ได้กาง ป้าเป็นไดยุงสิบ่
<laughs> อูดเอาเลย
ลุมกินใช่บ่บริจาคเลือดบ่ บ่ได้เด้บ่เทิดเด้
ได้เป็นเช้า สิ้นไผสะพาดสู่นะสิ้นเจ้าบ่
สิเมีย
สินเมียเรา
ผูกมาแต่มื้อเนาะ
เห็นแต่สินน้องพวดใจเห็นแต่แฟนน้องพวดหัวกะทางเทิดก็ดีใจนะหากน้องใบบ่มา เทิดคลองถาดตั้งแต่เมื่อวานนี่เดี๋ยวนี้ก็คิดฮอดกระวนกระวายอยู่จิตใจกะ
อ้าว
เอาเนาะ
สิบ่เป็นฮอดเวียกฮอดเหตุงานแหละ
เขาบ่ได้คิดเรื่องหยังได้คิดย่านว่ามันอยากได้หยังมันเอาโลดมันเข้าเฮือนเข้าซ่านเข้านั่นเข้าคืนเขายิงหัวตายได้เขาบ่ได้
โอ้บ่ บ่เทิดย้าน
คิดแน่นั่นแล้วคิดเป็นห่วงแน่นั่นแล้ว
ว่าหยังอ้าว มันบ่ได้รู้จักว่าเขาสิ
ในเมื่อว่า เมียโตมัน
อันนั้นได้เนาะ
บ่เต็มสติจะตังไรย่านไปลักหันลักนี่เขาสึกผู้เขาใจบ่ดีนะเนาะ
เออผู้บ่จักว่ามันเป็นบ้าว่าคำคืนว่าขโมยเพราะว่าโยยิงหัวตายคาเฮือนอยู่เลยซั่นเนาะ
โอ้
นั่นแล้วจึงเป็นห่วงนะ
บ่เทิดเป็นห่วงเมียพี่น้องเอ้ยตอนนี้
อ้าว
เจ้าเจ้านี่ชายดีเนาะ
อ้าว
เพราะว่าเราเคยอยู่
อยู่นำกันมาเป็นปีว่าเจ้าก็ฮู้แล้วนี่ใช่
เฮ้ย เนาะพี่น้องเอ้ย
มันคนเฮามันมีผู้ดีมีผู้ร้ายเนาะบ่เถิด ถือผู้ใจบ่ดีว่าจะหน่วยโจรบ่ว่าโย
ผู้บ่รู้จักแหละว่ามันบ่ฟังความเพราะว่า
โอ
มันแม่นมันบ่ฟังเนี่ย
้
ไปมอบงานให้ หนูนา ว้าวลมน้ำแพทย์ท่าเด้อแป๊บเดียวมาบ่เห็นในตู้เป็นคนละ
ตูบเลยไส
นั่นใช่แล้ว
โอ้
แม่นคอยท่าบ่
เนาะพี่น้องเอ้ย แม่น บ่เทิดเราก็ขยัน เอฟ ซี เพิ่นก็ย่องหลายพี่น้องเนาะโอ้บ่เทิดจูจากกันยุ่งเมื่อเมื่อคืนนี่น่ะก็เลยบ่กลางมุ้ง
อืม
แต่ก็มียุงตอมอยู่บ่ล่ะ
บ่จักเลยนะรับเลยบ่รู้จัก
โอ้
<laughs> มันสิย้านหยังเนาะคันได้นอนหลับเลย
เก็บไม้เอาก้อนย่านย่านพอลูกแผดเตะนะ
<laughs>
พอลูกแผดเตะล้มอยู่เพื่อนเลย ไปโทษพอลูกแผด
สี่เลยมันหน้าส่งกล้องให้ข่อยเลย
ไป
ส่งชุดเสียงจะส่งกล้องให้ข่อยดูหน่อยมันเรื่องข่อยดีเลย
ไม่ได้นะ
อยากได้หยังมึงเอาไปโหลด
บ่เทิดอันนี้สิเฮ็ดร้านหยังอัน
พอกูเนาะ
นี่เจ้ากับข้างทาง
เฮ็ด
ร้านหยัง
นี้
อันนี้หั่นนะ
โอ้เฮ็ดร้านนี้ไว้ก่อนไว้เครื่องไว้อันนี้บ่ ไว้เครื่องไว้ของเนาะบ่เทิดเนาะ เฮาขุดเอาบ่เทิดมันจังแน่นบัดนี้ อืมคักปานหยัง
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
เธอดูนะตัวไทยนะ
มีแต่ว่า โอ้แปลนขนาดปานนี้พี่น้องเอ้ยบ่น้องแฝดลืมเบิ่งพู
นี่แต่ว่าเป็นขนาด
โอ้ บ่เทิดทุบไปจูดอยู่ไกลพุ่นเนาะเราย้านไกลตูบไกลหยังเรา ซอยกันคุ้มกันจูดบ่าวคำไผกับผู้พี่น้องเอ้ยจูดอันนี้ก็น้ำขี้เหงื่อ โอ้คนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื่นก็แปลได้นี่
นี่บ่าวคำไผค่อยว่าเอาไม้นี่ใส่ พื้นนี่จูดแล้ว
โอ้ยเราเอามาไว้จุตอนกลางคืนเนี่ย
แต่ก็ติดเลยแหละไหม้เลย
ไม่หาวได้บ่แผลเลย
ไม่ห่าวแล้วเขาจังอยากให้เจ้าจูด
ว่าจุปิ้งฮะปิ้งนี่นะ
ถ่ายเอาไผ่ถ่ายเอาประเภทเดี๋ยวนี่
เฮ้ย พี่น้องเนาะโอ้
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก สู้ๆบ่าวเทิดเอ้ย
เบิ่งอัน
ปลากับผู้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ปิ้ง
ป่าก็พวกเริ่มเน่าแล้วเนาะ
ได้ก็บ่ได้ปิ้งกินนะยัง
ยังบ่ทันปิ้งได้หยังช้ำบ่เทิดเป็นไดคือบ่
ชุมไผ่ชุม
คือบ่เอาไม้มาปิ้งบ่เทิด
เอามาชุมกันนะชุมปิ้งปิ้งปิ้งปลาปิ้งกบเนี่ยฮะ
กินเขาเลยว่า
เมือง คอยจะเบิ่งมอนเด้อสิทดลอง
โอ
เป็นยัง
ว่า
้
นะ
มันนุ่มดีซำใดหั้นแหล้ว
หยุดก่อนหยุดก่อนจะปูสาดก่อนค่ะ
เฮ้ย
น้องก่อนจะปูสาดนี่
โอ้ย เว้ยบ่บอด สาธิตเบิ่งบ่
สาธิต
ปูสาดปูสาด
ลองเบิ่งนี่
อืม
ลองเบิ่งเอา
ถ้าเจ้าจะเฮ็ดของเราบอกกำไพ
พันดี พันดีบ่หรือบ่พันดี
อย่าเผาอันพื้นอย่าเผาเฮ็ดนี่ของเรา
ถ้าตื่นช่วยบ่รู้ตื่นเช้าเนาะ
แม่น
ช่วยมันตื่นเช้า
เรายังเก็บไว้เครื่องไว้ของแล้วสิไว้อันนี้อยู่อันนี้เป็นไข่เป็นมีเป็นปลากระป๋องเนาะ
โอ้ไปห้อยไว้หัวซะก่อน
บ่เทิด ข่อยว่าเป็นอันนี้ก็แบ่ง ให้ป้าแต๋วกินน้ำเนาะ บ่บอด เพราะมันก็หลายเติบเด้ ในความคิดข้อย มันมีหยังแหน่หั้นนะ
มันตีฮักเอาไว้ก่อน
เพราะว่าเราก็อาศัยเพิ่นก็หลายมื้อเติบเด้พักเซานะเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะ
บ่มีด้ามบ่มีด้าม
พอตะกว้างแท้นี่
แม่น
พอดีเต็มเตียง
พอดีเตียงเลยเด้
พอแพ้ถูกจักอหลีนี่
นี่โอ้
เมื่อคอยสิสาธิตให้เบิ่งอีกเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขอยสิเก็บเอาก้อนเครื่องคองนี่
อ่ามันจัง
เจ้ามีอยากสาธิตนี่ฮะ
อ้าย
ว่ามันจังดูดีเนาะพอลูกแพทย์
โอ้คุณพี่น้อง
ดึงขึ้นดึงขึ้น
นะ
ดึงขึ้นคุ้มก่อน
อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดึงขึ้นมาเด้อ
เบิ่งไงไอ้ลุงตุงนั่งนี่ฮะ
ดึงขึ้นไป
นี่
บ่มีมือดึงเนี่ย
ของฟ้าไว้กระสอบนะ
พากันปูสาดปูหยัง
มันดูดี
โอ
มันได้คอยส้าธิตลอง
นอน รับกอกกอก
ลองแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ลองลอง
ลองเรียบร้อย
เปิดชดก้อนฮอตเจ้าของ
<laughs>
เฮ้ย
ป้าโตเสียงโกนกึก
ไม่เชิดพื้นแล้วบัดนี้
เนาะ
แต่ว่า
เฮ้ย
ตู้กำไพที่เฮ็ดรูปขาวดำนะ
แบบไร
อ้าว
โอ้โห
บ่าววัดแย่แล้ว
เออ
เป็นถูกขาวดำเหรอ
หมอนไปได้ นั่นบ่
จุไพ่ผู้
หมอนนะ
ว่าเธอจุไพ่ใกล้อหลี
แล้วเราดังไพ่เพื่อให้อุด
แล้วอุ่นยุ่งเลย
พิงเลยปะ
ยุง
เมื่อคืนนี่จะจูไฟไว้นอนรับ
อุ่นยุงปะ
เออ
อืม รับดีได้ปะเธอดอนนะเมื่อคืนนี้
อ๋อแต่แสดงว่าเจ้าที่เพิ่นต้อนรับ เพิ่นบ่ได้
โอ้
เป็นยังไงตู้
รบกวน
ต้องชื่อทูบมาบ่เบาลิ
เป็นยังไง
นอนลองนะ
ปักมาปักบอกเพิ่นน่ะนะ
นอนรองรับอยู่บ่
เจ้าที่เจ้าฐานทำมาพักอาศัยเนาะ
เป็นจะรับอยู่บ่ บ่นอนบ่คืนบ่เนาะ
ที่ดินที่ดอนก็ได้
แล้วเฮ็ดเผายังไงเถิด
นอนอยู่บ่คืนนี่นะ
ห่าง
แม่นบ่
โอ้ความดุนี่พ่อแพทย์
ผมรู้ได้ไหมเหรอ
ความดุความมัน
โอ้มันเป็นดินแห่เนาะ ด่างแข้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 งหัวขุดก็ได้
แข็งแข็งแข็ง
แม่เป็นดินแห่ใช่ปะ
นั่งเอากล้องมาบัดก่อน
โอ้ตลกกระโดดพ่อแพทย์เอ้ยเจ้าก็ได้
มันเป็นอะไรซะ
เฮ้ยจีดังแข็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 ง
ทางเสียงเราขุดด้วยนะ
ก็แบบนี้ก็ว่าบ่ต้องเพชร
บ่เทิดทางป้านั่นเข้าไปอีกบ่บ่เทิด
ไหน
คือแปลนแท้นะ
บ่แล้วเดินผ่ายังมาทันไปทางไหน้
โอ คือแปลนกว่าเก่าว่าซั่น
ไม่ต้องห่วงดอกพ่อน้องแพทย์
บ่ก็เห็นแปลนกว่าเก่าหั้นนะแล้วจูดเนาะแล้วเก็บกวาดทำความสะอาดพู้
จัดโอ
อืม
จัดโอหาซื้อเอ็มร้อยหาซื้อสองสามพันบ่มี
บ่มีบ่
มีแต่เอ็มร้อยห้าสิบ
โอ้ย แล้วได้บ่ล่ะ
บ่ได้แล้วนะสั่งเอ็มร้อย
บอกกับไพ่แล้วเป็นคนตลก
มันหนักสั่งเอ็มร้อยห้าสิบได้จะได้กิน
อ้ายเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ละพี่น้องบ่าวเทิด
เนาะบอบอส อันนี้สั่งเอ็มร้อยห้าสิบ
ดูว่าเราก็ขยันพี่น้องเนาะดุมันขยันอยู่พี่น้องเอ้ย ตามที่เราเฮ็ดเราเห็นเราอันนี้ก็ได้ เราก็จูดเราก็อันนี้พี่พี่น้องเอ้ยฮุบมาจูดบ่อนเดียวกัน
ยามได้เสีย ล้นบ่ได้หรือบ่ได้นี่อยู่นิ่งเต็มเลย
โอ้เรามาจูดต่อบ่จูดใหม่อันนี้โอ
อย่าคุดอย่าว่านี่นะวะ
้พี่น้องเนาะ
เบาลิแจ้งข้าวดีแล้วได้ยินี่ เบาลิมีงบมาเจาะน้ำให้เรา
เอาเลย
นี่พี่น้อง
ทางว่าแล้วปะเนี่ย
เอากระตูบแล้วมันได้
เห็นแล้วคุณพ่อ
ตูบแล้วก่อนเพื่อเขาหาทางป้านี่ว่าให้เราหาน้ำให้ชื่อชื่อมาให้เราหาเรากับไผก็ต้องหาน้ำเราก็หาเบาลิก็หาเอาแค่ก็หา
เนาะ อ้ายคุมอันนี้อึบ
ทางน้ำนองนะ
หาน้ำนองคือมาเจาะน้ำช่วยกัน
คุณหาบคุณหาบเนาะช่วยกัน
ต้องหาบซอยกันได้เนาะเว้าลีเนาะ
แล้วก็นองใกล้อันนี้บ่ได้ห่างนะคอมันก็ต่อลงไปจุ่มแล้วล่ะ
พอมันยาวปานนั้นดิ
พอทำไมล่ะตัวเห็น
พอมันของว่านึง เนาะ
นี่พี่น้องเนาะจูดควันคุ้มๆจูดซอยเรา
โอ้เอาจ้างดูดน้ำมาบาบอส เอาจ้างดูดน้ำมาดูดขึ้นเลย
พี่น้อง
มันยากเนาะ
คุมอันนี้ซอยเรา
ดูดน้ำ
มากับแปนได้พี่น้องไอ้ดินรอนตอนหญ้าก็ได้
ดูดมาใช่เลยว่ะมัดจักมาลากมาจากบ้านหมดแล้ว
นี่
แม่แล้ว สบายตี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 รถ
กวมกวง
โคตรเทิร์นซ้ำนี่
สิบสองพี่น้องเนาะ
มันมีคานแล้ว
กว้างสิบสองเมตร ความยาวห้าสิบเมตร ดินดอนตอนหญ้าก็ได้
ด้านหนึ่งอาจจะสิบสามด้านหนึ่งอาจจะสิบสอง
โคตรเสีย
ด้านนั้นคอยว่าคิดว่าน่าจะสิบสอง ตัวนี้เพราะว่าสิกว้างกว่านี่ และระหว่างตอนนี้เพิ่นว่าจะพาเฮ็ดหัวเด้อเพิ่นว่าในระหว่างขอบเขตที่เพิ่นขอบ่พาเฮ็ดหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็น
เพราะว่าเพิ่นท่านได้แปลงทางพี่น้องแปลงทางก็คือทางตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่าที่ของอเทิดวันนี้พี่น้องเนาะ เพิ่นท่านได้แปลงทางมาแต่พุ่นเพิ่นสิไถทางไถคันนองนี่แหละเกี่ยวมานี่พี่น้องเนาะเกี่ยวมาไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นยังเที่ยวนั่นนี่อยู่ทางลัดดินบ่อเทิดนี้
ยาวยาวเนาะ
เพิ่นขอโอกาสอัน ยาม นี่แหละพี่น้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ยาว
แล้วเพิ่นก็จังสิมาเฮ็ด อันนี้แปลงทางใหม่นะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ให้แต่ว่าเอาเฮ็ดหัวก็เฮ็ดจังพุ่นแล้วก่อนพี่น้องเนาะเฮ็ดมาฮอดนี้ก่อน
บ่
แล้วก็เฮ็ดต่อมาอีก
บ่ดอนยาวดีนะ
คือว่าคือเชือกแท้
คักอะลีบ่แม่นคือเลยสบายดี
ไอ้กำไพ
สบายดีจุ
ไอ้หัวไอ้เธอ ไอ้เธอหัวควันเจ้าว่าหัวยาวคัก
บ่มันยาวดีบางในคอยไปอลาดอยู่บุ
คันว่าก็พอเพจพอเพจขึ้นไปน้ำใหม่ได้อค่ะยาวยาว
บ่แม่นเนาะพ่อแพทย์
ฮะ
สบายดีพ่อแพทย์
สบายดีสบายดี
บ่พื้นว่าดินบ่เทิดแต่นะ
เอาแนวมาขังกบนะ
มันยาวไปพุ่นมันคักว่ะ เอายังมาขังนะ
กระตุกขาดก็ได้ปกติเนาะ ขุดคุ้มบ่วัด คือตะกี้นะ
ขุดขุมคือขังเขียดนี่บ่
เออ
ข้างอึ้งนี่
เออได้อยู่
ดินแห่จ้ะบ่แห้งบ่บอสตัวดีเด่น
นี่นี่นี่แก่หัวนี่วัดนี่ เบิ่งเบิ่งโอ้ยฉันเสียมว่างพอจะพูดเอง แล้วก็เอาน้ำใส่จังหน่อย
เออ
อืม
เด้
เออ
เออให้ชุ่มๆมา
อยู่น้ำมาทอกใช้ลายเติบอยู่
บ่ได้
ให้มันลอย
เพื่อมันกลืนเนาะ
มันบ่แช่หลายได้
เอาก็
ไปได้งามบ่มอนมาแต่เฮือนนี่นี่
เออ
ไปบอกลูกข่อยว่าเอาไปให้อันเพิ่นบ่มีแล้วเพิ่นเอาไปให้เพิ่นบ่มีติลูกข่อยว่าสิ
คักเลยเนาะ
โอ้นี่
ใจดีลีลูกข่อย
พอแพทย์โอละ
แม่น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 
อืม
เอาไปให้เพิ่นบ่มีติ
แล้วข้าวเจ้าพร้อมพอลูกแพทย์ได้มา
หุง
หน่อยมาไว้หุง
ลูกแพทย์ตั้งมาแต่เคลื่อนบ่นี่ก็ได้
แม่นยังฉันในกระสอบนี่ฮะ
บ่บ่บ่
บ่ตุ
บ่แพทย์
มีได้เนี่ย
ตุ
มีมีมีปลากระป๋องบ่
ไข่ได้จ้ะไข่ระวังแตงไข่แตกเลย
มึงอยู่ในในในกระสอบ
ไข่ระวังแตกได้อฮะ
อันนี้นะไผ่เอามาตัวนี้
เอาลิ
เบาลิชาแนล
อ๋อ
อ๋อโจ๊ะโจ๊ะ
ปลากระป๋องก็มีมาม่าปลากระป๋องอันนี้
โจกออกมาเฮ็ดเพียงนั่นนะ มันก็แตกแล้วไข่
อืม
ไข่สามสิบหน่วยบ่ได้น้อย
ทั้งไข่ มาม่ากับเสียม
ปลากระป๋องก็สิบป๋อง ปลากระป๋อง
สามแม่ครัว
ถือว่าอันดับหนึ่งของโลกเลยได้นี่ปลา
สี่แม่ครัว
แซ่บเด้เนาะ
กระป๋อง สามแม่ครัวนี่
สามแม่ครัวเป็นที่นิยมเลยนะ
ฮะแปดแม่ครัว
สี่แม่ครัวสามแม่ครัว
สามสิบสามสิบสามสิบคน
สามสิบคน
ป้ายังมีนมหกเต้า
ฮะ
ฮะ
ป้ายังมีนมหกเต้า
ปลายังล่ะพี่น้องพวกเต้า <laughs> ปลาทูโอ้ยบ่แม่น
ไอ้ตก
ปลากระป๋องสี่แม่ครัวเนี่ยบ่
ป่ามีนมหกเต้า
ปลากระป๋องเด้สามแม่ครัว นี่
เออ
บอกให้บ่าวบอสเมื่อนั่นได้นี่ให้บ่าวบอสเมื่อแปลงได้ได้นี่
ได้แล้ว
แล้วมีตู้เชื่อม
เสียมจิ๊ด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 
แม่น
โอ้สุดยอดเลย
บ่าวบอสเจ้าคือบ่เมื่อแปลงนี่
มาให้บ่เทิดบ่
แปลงน้ำมันปลาไว้บ่เทิดตอกนั่นแหล้วเนาะ
เจ้าหู้บ่เทิดน้อยไปแค่แล้วนี่
เขาละมาให้ขึ้น
ปลา
ปลานะ
โทษ
โอ้ปิ้งนะบ่เทิด ปลาฮะ
จบไว้
เนาะคอยว่าเฮ็ดไม่ปิ้ง ปิ้งแซ่บ
แซ่บสำบาย
นี่นี่ไผ่ก็มีนี่
ไฟข่อยชุมใช้กินให้ไปทาน
ตรงนี้ ความขยันของไอ้เทิด
เจ้าอูดตัวเองแล้วบอกกับไผเอ้ยนั่งอยู่นี่นะมันตอนเว้นบ่ชุมก็ได้ไผในนี่ค่อยว่า พุ่นถ้าไปจูดในพุ่นก็ได้พุ่น
ย่านเจ้าบ่อยากออกไป
นี่คือความขยันของไอ้เทิดไอ้เจ้าหู้
เราขยันบ่เถิด
ไปแล้ว
โอ้
ไปนะว่าดูจากเมียเอามากิน
เอา
มาพังน้ำกันซะ
เอามาวัดโทรเบิ่งเด้อ
เปิดให้พังนี่
โทรเบิ่งรถไอ้บอส
บ่เบิ่งดูนะ
มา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 จี้กล้องให้สิเปิดให้
หรือว่า
คันถ้ามันไปมัน
พังนี่
เพราะว่า
โอ้ย
แล้วจัง
ชุดบนเฮาเคยอยู่แล้วมันเฮ้ยยังใครอยู่
เอาไว้
เลย
มันยังบ่ฮอดบ้านนะ
ยำไว้นี่
ฮะ
บ่หนานี่นี่นี่
มันไป
มีมีมี
ในบ้านเพิ่นหากระโทรมาพวกมันวางสายกินนี่
ยินเหยียบบ่
ใช่
โอ
บ่ทันฮอดกั้นสิบนาทีนี่วางสายจากเพิ่นนี่
ว่า
ฮานะเพิ่นอยู่ไสล่ะ
ฮะ
เพิ่นอยู่ไส
ไผ
นางใบน่ะ
มาสิเปิดเปิดเสียงมาพังเสียง
เสียงโฆษณานะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยว
ใช่นะ
นี่เด้เร่งจำ
เพิ่นบ่ให้พังง่ายเดี๋ยวนี้
นี่เด้
อันวิทย์บ้านไปประมาณหมู่ประมาณหมู่กิโลหนึ่งแหละวิทย์จากบ้านน้อยไปนี่
นี่เด้
โอ้แสดงว่ามุ่งหน้าเข้ามานาเทิงแล้วสะเนาะ
ห่าน มันสิออกดงพงพ่นมันไปดงพงพ่น
แม่น โอ้ใกล้แล้วสะนะ ค่อยๆกำลังสิเข้าไป มีแต่ว่าโอ้มีแต่เจ้าอันอันอันนั้นแน่กีตาร์นั่นประสานให้เขาเอาเมียนให้แน่เจ้าแล้วพวกเขาไปทิมตัวที่ของเขาปฏิเป็นโทษเป็นหนี้เขาอีกแล้วโดยโดยโดย
ลักกีตาร์อีก
เอากีตาร์ไปอีกแล้ว
บ่แม่นเราสงสัยเราจะเล่นกีตาร์แล้ว
อ่าน
ห้านขายเครื่องเขาเขาก็ให้ว่านนี่ก็ได้
ฮะ
วานนี่ก็ได้
จะว่าเราจับ
วานนี้เอาที่
ว่าแต่สารพัดอุกใจน้ำคนบ้านเด้เนาะ
มื้อนี้เอากีตาร์ เอาแล้วมันอุกอังอีกแล้วบาดนี้
แม่นเราเบิ่งอะไรเราสูบยามานะเนี่ยนี่เรา
<laughs>
ลึกแท้ จาก อ่าเงินพันบาทก็มีแล้วมา
ก็คือข้อยว่า
เรามาจกห้านขายเครื่องอยู่วางข้างกันเที่ยงหน้าก่อน
กีตาร์เราก็อยากเล่นอยากลองเบิ่งหั้นแหล้ว อยากจับอยากอันนี้เบิ่ง
เขาเห็นพวกห้านขายเครื่องก็มีไปพันบาทพอได้เงินเรา พวกนั้นขายยากับโบ
เจ้าจะฮ้ายบ่
ห่วย
อย่าฮ้ายเลาบ่เถิดเด้ย เฮ้ย
เอาไว้มีประสานผู้นำจาก
บอกยาบ่ยา
บ่ย้าแล้วเจ้า
มุ่งหน้ามาทางนี้แล้วเพราะว่า
เจ้าต้องค่อยเว้าค่อยจากันแล้วบ่เถิดเด้ย
มามันก็บ่ฮอดดอกมันคิดเพ่งมันก็ไปทางใหม่อีกค่ะเออ
บ่บ่ทางไหนนะ
มีแต่ไปเอามันมาโลดบ่มันแล้วหา คันเฮารู้จักเมื่อคืนนี่เฮาไปแล้ว
รถถีบพร้อมว่าซั่น
อืม
รถถีบส่งแล้ว
รถถีบ รถถีบนี่เลาขี่แล้วเลาก็ส่งเนาะพี่น้องเอ้ยก็คือ
เดี๋ยวนี้ยังกีตาร์บ่ทันส่ง
เพิ่นเว้าหั้นแหล้ว ยังแต่กีตาร์ตอนนี้เลาเล่นแล้วเลาก็อาจสิส่งกีตาร์ก็ได้
เราอาจจะเป็นหัวใจล็อก เป็นหัวใจล็อกเตรดเตรด
เนาะ
<laughs> ได้แล้ว
เอ้าเวลานั่นก็เตรดเตรดเตรด
เราบอกว่าจะขอหมอลำผู้ใดเราบอก
เอ้ย
บอกว่าเนาะสิขอให้หมอลำ
ก็
ไม่รู้หมอรำเขารำแบบไหน
แล้วมันขอกีตาร์
แม่นเราก็อยาก
มันก็เลยบ่ฮู้จัก
อยากเล่นอยากลองเล่นลองอันนั้นเบิ่งหั้นแหล้วแล้วก็แต่
เบอร์ตีเจ้าใคร
แต่เราเกิดมาแบบว่า
จะได้
บ่แม่นเว้าเลาหรอกแต่ว่าเราบ่เคยเล่นจ้ำบ่จักแม่นบ่
ให้
หั้นเดะเคยเห็นแต่ในอั่น โทรศัพท์เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์แล้วอยากเล่นอยากลองเบิ่งข้อยว่าอยากดีดลองเบิ่งหั้นนะกีตาร์
แม่นแล้ว เปิดภาพขึ้นมานี่ก็มีหยังแน่มาช่วยเหลือนี่เบิ่งดูพอลูกแผ่น มีหยังแน่นี่
โดยหลายอันหลายแนวอยู่
เบิ่งค่อยสิเบิ่งนี่ อ่า
แม่ในกับโพดเราจะมาปลูก
ป๊อบ่เทิดเตรียมไว้แล้วเครื่องปลูก
ใน สาลีเด้นี่บ่แม่นในข้าวโพด
สาลีได้นะ
สาลีข้าวโพด
เต็มสวนเต็มให้
อันนี้ เต็มสวนเต็มไร่หน่วยใหญ่ๆแม่นหมากแตงลาย
เอาแล้ว
เอาไปขายกลายเป็นสินค้า
จนเขาทราบว่าบ่าวเทิดปลูกเอง
เบิ่ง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  ทางบ่วัดเองสิตรวจสอบก่อนมานี่มีหยังแน่แล้ว มุ้ง หมอน สองหน่วยผัวกับเมีย
แม่น
เมียกับผัว
สาด
แม่น
นอนผัวกับเมีย ข้าวเจ้า
แม่น
หุงกินผัวกับเมีย ไข่ไก่
ต้มกินผัวกับเมีย
ต้มกินผู้เดียวก็ได้
บ่ดอกก็ปันกันกินนั่นแหล้ว ผู้ใดสิกินผู้เดียว
นี่ ไข่ไก่พี่น้องเลย แล้วก็ ฮะ
สามแม่ครัว
ปลากระป๋อง
อ่า
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องพร้อม
สามสิบแม่ครัว สามสิบป่องเด้
แล้วก็มีหมี่มีหยังพร้อมเนาะ
โอ้ย คนน้องแพทย์
บ่คือหนึ่ง
แล้ว รส
มี
ต้มยำกุ้ง
แม่น
ของแท้
บ่บ่มีมีหม้อหุงข้าวอยู่ ว่าหม้อหนึ่งมันต้องมีข้าวนะ
ฮะมีแก๊สหนึ่ง เออ
ได้หวดพ่อมาไหนแต่ผมมีหมอหนึ่งกับเขา
ใช้หัวนะ
เด้
หวด
โอ
ผู้บ่า
้
หวดนะไอ้คำไพ่เด้อชื่อเด้อประกาศตรงนี้เลย
วคำไผได้หวด บ่าวคำไผเพิ่นได้หวด
นี่คือ
ขอซื้อมาต้อน
เงิน
น้ำใจ
ขอซื้อขอซื้อมาต้อนบาเทอร์
น้ำใจล้วนๆบ่หรือว่าเป็นสะพานบุญ
น้ำใจล้วนๆน้ำใจล้วนๆเงินจากกระเป๋าล้วน
นี่แหละพี่น้องช่วยกัน
นี่แหละคนบุญเนาะ
ซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ค่อยก็สิ อันนั้นอยู่สิเอาถ้วยมาอยู่
ๆเรา
มันหักลืม
ได้
บ่มีบนหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเห็นแล้วกะขี้บาปเราสิอาศัยแต่ป้าเตียวแล้วก็เกรงใจ
มื้ออื่น
อ่า
เพิ่น
เป็นหยังบ่เทิดนะ เป็ดเกาะมือ
เบ็ดกอมือจนขาด
ป้า
อืมแต่อุบัติเหตุเกิดกับไอ้เทิดจนได้
โอ
เบ็ดจากมาทางใดหมากเบ็ดจนชื่ออุลูด
้ยเกาะมือ
มันยังไอ้เทิดเบ็ดเกาะมือมาด้วยนี่
หมักเบ็ดเขาอยู่ด้วยนี่
โอ้ยอุบัติเหตุเกิดจนได้กับไอ้เทิดนะ
อุบัติเหตุ
ป้าป้าอันแกปลากระป๋องกินปุดยกคือเบียร์นี่ชนกันกินแบบนี้
ให้บ่บอสกินเบิดปองหนึ่งกินเบิดปองหนึ่งถ้าคอยให้ชาวพันกินเบิดรถนะ
อ้าวกินกิน
จ้างกินเลย คนกินข้าวอิ่มเป็นอิ่มเนาะจะว่า
บ่
แม่น
กินกระปากระป๋อง
ตัวแล้ว อันนี้ก็แพงไว้ให้เทิดเว้าหยอกกันซื่อ
ลายมือเธอได้หาพอแพ้ได้
หลายมื้อเติบ
เอากินมื้อละปองก็สิบมื้อไข่อีก
สิบมือ
สิบมื้อ
กินมื้อละหน่วย
สามสิบ
สามสิบมื้อ
มีเพิ่นมือละห้อ
มีมื้อละห่ออีก
สามสิบอีก
มือหนึ่งมันสามเทื่อกินผู้ใดจานเลย
สามสิบ
มือหนึ่ง
ว่าว่าจะเป็นท้องนกจิบเนาะ
แม
อันนี้รถ่
น
มือกินให้กินมือละเทื่อ
เอาไปถามบอกคำไพ่แล้วเอามาสุ่มอย่างไผ่เนี่ย
เพื่อ
สุมไว้ทั้งเทื่อบาเทิดเราจากปิ้งปูปิ้งปลาปิ้งกบ
เอ
มันตายแล้ว
อ
รอบครอบ
นะมันมีแล้วมันสบาย
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เทิดก็ได้
นี่แหละจะเป็นอายไงอายคำไพ่
มันสบายมันมีมันติดแล้วไฟนะ
ข่อยเก็บใส่กระสอบไว้ได้นี่
โดยก็
ใส่ไว้รถบอบอสเลยซ่อนไว้
แล้วแต่บ่บอส
เออว่าแล้วก็ทีมงานเฮานี่มื้อใดดำเนินการเฮ็ดตู้เฮ็ดหลัว
เตรียมอยู่
เตรียมอยู่
พอแพทย์เจ้าเตรียมแล้ว
บ่บอสเอ้ยโดย
พอแพทย์
เตรียมแบบไหน
เจ้าหน่อยคอยสัมภาษณ์เจ้าลีได้กันเจ้าบ่ยาก
อ่า
เตรียมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่วางแผนไว้ว่าพังเบิ่งอ่ามื้ออื่นเนาะมื้ออื่นจะได้เตรียมไม้เตรียมตอกนะหาซื้อไม้ตัวใดมันบ่นั่นนะ
มือได้พอแพทย์ มือฮื้อนี่แม่นไปทำบุญก่อนเนาะ
เอาตอกมัดเอาบ่เดี๋ยวนี้
ซื้อไม้ซื้อไม้ซื้อตอกหั้นนะ
มามัดเอาบ่หรือว่าใด
โอ้ย
ถ้า เจ้าได้ไล่เบิ่งแล้วบ่เป็นสีนัวขางคือ ขาวมัน
จักเซนนะเอาขนาด
จัก
อันนี้
ใด
เส้นเสาจักเสา
เจ้าสิเอาเท่าใดคูณเท่าใดเนาะ
เฮ็ดใหญ่เท่าใด
สามคูณสามนี่
สามสามเก้าเก้าแต่เมตรพอดี
โอ้
ใหญ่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 เติบเนาะ
สามคูณสามนี่บ่ได้เด้มันมนมัน
ใหญ่เนาะ
มันมุนมันกึ่งพวดเนาะ
อ่ามันบ่คือ
สองจุดห้าคูณสาม
สองเมตรห้าสิบคูณสามบ่
ท่าน สิเฮ็ดแล้วข้อยสิแนะนำ
เอาตามไม้เลยพอแพทย์คอยว่ามันมีสามไม้นะมันมีปกตินะสามเมตรกับสี่เมตรน้อยวัดไม่เช่นนะ
แม่น
แล้วเอาตามไม้เลย
แม่นเพราะว่า มื้ออื่นหรือว่าอันนี้เราจั่งปรึกษากันหั้นนะจั่งสิเอาไม้มาเฮ็ด
คันตั้งดีๆมันจะบริตัดเสีย
สองเมตรห้าสิบ
พี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้นี่ทางเบาลีก็สิจักหน่อยก็สิเมือส่งสการแม่นบ่
อืม
นั่นแหละมื้ออื่นหรือว่าอันนี้เราจั่งเตรียมหรือว่าซื้ออุปกรณ์หยังแล้วก็อยากรบกวนทางเบาหลีหั้นแหละเนาะ
พอแล้ว เอาไล่จดไว้แล้ว
เดี๋ยวค่อยไปแก้ให้บ่
แม่น
โอ
แบบนี้เนาะพอเราแพง
้ ใจดี
กวน
<laughs> ใจดีอีหลีเบาหลีเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปแก้ใช้เซโน่บ่
ก็บ่อนเพิ่น
เราว่าก่อนสิเฮ็ดก็ให้เมียละมาก่อนบ่เทิด
นี่แล้ว
เซโน่บ่
นะ
แม่นอยู่แถวนี่แหละแถวเพิ่นขายไม้แถวทางเข้ามานี่นะแถวนาทรายนี่ก็น่าจะมีอยู่
เดี๋ยวนี้ฮะ คิดนักเป็นห่วงเมียแฮงย่านเมียไปเฮ็ด นั่นนี่ให้คนอื่น
เจ้าต้องหา
มีมีมี
location ก่อนได้พอน้องแพทย์
แม่น
เอานั่นจะได้เอาอันนี้อยู่
หา location ก่อน
อันใด
เมียเฮา
เมียเจ้าฮะ
เออ
ให้เมียมาก่อนได้เหรอวะ
เป็นห่วง
กะยาบ่ได้มีผู้ถือลาวได้มีเพิ่นก็แจ้ง
ว่าเถิด เนาะพี่น้องเอ้ย
มา
ต่อไปอีกแล้วเนาะ
เอาเอาดีๆพอน้องแพทย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อน้องแพทย์จบคลิปก่อนเด้อ
ฮะ
โดยโดยโดยเพราะว่าหลายนาทีแล้วยี่สิบสี่นาทีพี่น้องเนาะ
สบายดี พอแพทย์ทายลายอีหลี
เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์อะไรพี่น้องเนาะเรื่องตูบเรื่องค้างก็ได้ ต้องพังเบิ่งมืออื่นเด้อพี่น้องเนาะสิได้ไล่ ไม้ไล่ตอกและเตรียมอุปกรณ์ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเสาซิวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องจังใดก็ขอฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดและทีมงานในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวเทิดแน่พี่น้องเนาะ จังใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อเข้ามาติดตามรับชมคลิปก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้พ่อน้องแฝดนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเนาะ